ส่วนของเทคนิคนะคะ ก็ถ้ามอง outlook ของตลาดเองเนี่ย เรามองว่าขึ้นต่อได้นะคะ แต่ก็ยังน่าขายก่อนนะคะ เรามองว่า ตลาดเนี่ยยังคงอยู่ในความพยายามในการทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ คาดว่าดัชนีน่าจะทรงตัวบริเวณกรอบบนของ trend line เช่นนี้ได้นะคะ แล้วก็แม้ว่าจะอยู่ในภาวะ overbought แต่ว่าก็ยังมีแต่ว่าก็ยังไม่มีสัญญาณขายเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยจึงอาจปรับขึ้นต่อโดยแนวต้านหลักจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ แล้วก็เนื่องจากความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นตามสัญญาณของจาก indicator เนี่ยจึงยังคงแนะนำให้ทยอยขายโดยเฉพาะหากมีการทะลุแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นไปนะคะ แล้วก็ค่อยลงมารอรับเมื่อตลาดปรับตัวลงน่าจะดีกว่านะคะ สำหรับหุ้นแนะนำสามตัววันนี้นะคะ ตัวแรกเลยคือตัว CENTEL นะคะ เราก็มองว่าราคาหุ้นได้ดีดตัวขึ้นปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะคะ หลังจากมีการสร้างฐานอยู่พักใหญ่นะคะ แล้วก็ตัว โอ บี วี เนี่ยได้แสดงการเข้าเก็บสะสมหุ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วน indicator ก็แสดงแรงเหวี่ยงที่ดีนะคะ แนวโน้มมองขึ้นต่อได้นะคะ ให้เก็งกำไรแนวรับที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะ แนวต้าน สามสิบสี่ บาท แล้วก็ให้ cut loss ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ ตัวที่สองคือตัวซิงเกอร์นะคะ ซิงเกอร์เนี่ยเรามองราคาได้โค้งตัวขึ้นโดยมีสัญญาณซื้อหนุนจาก อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Modified Stochastic นะคะ ในขณะที่ volume เริ่มไหลเข้ามาเนี่ยคาดว่าจะมีการวิ่งขึ้นตามรอบได้นะคะ ให้เก็งกำไรแนวต้าน เอ่อ แนวรับอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทนะคะ แนวต้านก็อยู่ที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ ถึง สิบแปด บาท ให้ cut loss ที่ สิบหกบาทแปดสิบ นะคะ ส่วนตัวตัวที่สามนะคะ เป็น Bet on the Bull นะคะ เรา แนะนำตัวโรจนะนะคะ มองราคาวกตัวขึ้นพร้อมๆกับที่ Modified Stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อนะคะ แล้วก็เดินหน้าออกจากเขต Oversold นะคะ แนวโน้มมองฟื้นตัวคาดขึ้นไปทดสอบบริเวณ High ก่อนหน้านี้ได้อีกครั้งหนึ่งให้เก็งกำไรโดยให้แนวรับที่ เจ็ดบาทสิบ แนวต้านที่ เจ็ดบาทสามสิบห้า หรือ เจ็ดบาทสี่สิบห้า นะคะ ให้ cut loss ที่ เจ็ด บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของเทคนิคค่ะ